สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของฮั้งเส็ง VIP เช้ากับ VIP บ่ายประจำวันที่1พฤษภาคม65เนาะ ตัวเด่นก็คือ3กับ1ตัวรองก็คือ6กับ9เนาะ3ก็รูด3เนาะ1ก็รูด1เนาะถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้อะนะ ตัวรองก็คือ6 6 0 6 1 6 3 6 4 6 6 6 8 6 9 9 0 9 2 9 3 9 5 9 6 9 7 9 9 3ตัวก็7 4 9 3 1 6 6 3 0 6 9 0 0 3 6 3 5 0 4 1 6 2 7 4ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ ต่อไปเป็นฮั้งเส็ง VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ7กับ4เนาะ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นนะคะ ตัวรองเราไม่ค่อยเน้นเนาะ บางทีไม่เข้าเลย บางทีก็เข้าตัวเด่นตัวเดียวเลย เข้าบนเข้าล่างเนาะ เราก็ใส่ไปเฉยๆ3ตัวก็4 7 1 7 8 1 4 0 7 1 7 5 0 4 1 0 1 7 4 5 1ตัวเด่น7ก็ 7 0 7 1 7 4 7 5 7 7 7 8 7 9 4 0 4 1 4 4 4 5 4 6 4 7 4 9 0ก็0 0 0 1 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 8 0 8 1 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8เขาขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้โชคดีทุกคนทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวละ3 บาท 5 บาทเนาะแค่พอสนุกพอลุ้นเนาะ เราอย่าไปจริงจังมากกับการพนันเนาะเพราะเราไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะคะลุ้น เพื่อความสนุกสนานไปแต่ละวันนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ